สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องรูปทรงต่างๆกันค่ะ เราก็จะยังอยู่กับหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กันนะคะ คุณครูนุ่มนะคะก็จะมี กิจกรรมมาให้เด็กๆได้ช่วยกันตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง เด็กๆเห็นข้างหลังคุณครูนุ่มไหมคะ มีดอกไม้ มีแมลง แต่ว่ามีก้อนเมฆเห็นไหมคะ เป็นเอ่อท้องฟ้าแสนสวยมากมายเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละอย่างในข้างหลังเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีรูปทรงถูกไหมคะ แต่รูปทรงขั้นพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รูปทรงเลขาคณิตค่ะ มีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบด้านเดียวค่ะ มีหลายทรงเลยนะคะ ถ้าแบบใกล้ๆก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นต้น อันนี้จะเป็นแบบสามมิตินะคะ เห็นได้ครบทุกด้าน เช่น วงกลมหรือลูกฟุตบอลเป็นต้นค่ะ
คุณครูนุ่มนะคะก็จะให้เด็กๆลองทายสิคะว่ารูปต่อไปนี้เป็นรูปทรงอะไร ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนุ่มรอฟังอยู่ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
ทรงกลม
เก่งมากๆค่ะ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมากๆค่ะ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
ทรงกรวย
เก่งมากๆค่ะ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
ครึ่งวงกลม
เก่งมากๆค่ะ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
ทรงพีระมิด
เก่งมากๆค่ะ อันนี้ รูปทรงอะไรคะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ
ทรงคิวต์ ลูกบาศก์
เก่งมากๆค่ะ เด็กๆนะคะสามารถหาอุปกรณ์รอบๆบ้านนะคะ รอบตัวของเด็กๆ แล้วก็เอานำมาบอกในคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ มาโชว์ให้ดูว่าอย่างเช่น คุณครูนุ่มมีกล่องแบบนี้ กล่องแบบนี้นะคะ เรียกว่าทรง
สี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ
นะคะ หาสิ่งรอบๆตัวค่ะ อะไรก็ได้เนาะ เพราะว่าของรอบๆตัวเราเนี่ยก็เป็น เอ่อ รูปทรงได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย